นี่ทุกคน โรงแรมสวยหรู นะครับเมื่อกี้เห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาถ่ายโรงแรมที่เขาไปพักแถวลอยเคราะห์แถววัดลอยเคราะห์เราก็อวดของเราบ้างโรงแรม นี่นะครับเดินอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ลืมกดบันทึก <laughs> ทุกคน นี่ครับบรรยากาศ นี้เลย นะครับ นี่ อันนี้ทางเข้าแต่เราเดินออกมาเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศ นี่ครับไม่ไกลจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็วัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงจะอยู่แถวนี้ นี่ครับ ออกได้หมดเลยออกทะลุท่าแพก็ได้ นะครับตรงถนนราชดำเนิน จะเห็นดอยสุเทพด้วยนะครับจริงๆแล้วแต่ว่านี่ให้เห็นบรรยากาศรอบนอกของโรงแรมนะครับ ก็ลองมาดูกันข้างในห้อง พอพักแล้วรก นะครับ นี่ครับ จะนำไปดูข้างในเมียวเมียว Estia นะครับนี่ กว้างขวาง บรรยากาศหรูหราหมาเห่า สงบธรรมชาติด้วยนะครับ เมื่อกี้เราเห็น อย่างที่บอกนะครับถนน ลอยเคราะห์ถนนท่าแพ นะครับในบาซ่าตรงนั้นจะมีโรงแรมหลากหลายแต่ที่นี่จะอยู่ตรงย่าน เรียกว่า ชุมชนอีกแห่งหนึ่งจะมี เอ่อนี่ครับห้องแอนนี่ให้ดูความรก ความรก ยังไม่อายใคร นี่รอยร่องรอยของการนอนนะครับ
แจงนะคะบอกว่าป้อมนี้มีตำรวจประจำอยู่สองนาย
นี่เลยอลังการไหม
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุตำรวจที่ประจำที่จุดนี้ไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
เตียงนุ่มๆนะครับ
ก็เลยไม่มีตำรวจนายอื่นมาประจำป้อม แต่ก็เขียนติดป้ายติดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ตำรวจ
อันนี้มะขามป้อมนะครับที่วัดเจดีย์หลวงจะมีต้นมะขามป้อมขอเด็กวัดมาแล้วให้น้องก็ขย่มขย่มนะครับทุกคน
จึงไม่มีคนโทรหา
นะครับทีวีมินิบาร์ พร้อม นี่ครับทุกคนนอนสบายมากเลยเห็นไหม โรงแรมโอ้เย็นสบายจากโรงแรมตรงนี้ Estia ไปออกไป Estia ก็จะเป็นไปท่าแพได้ ประมาณสัก สามสี่ร้อย เมตรท่าแพสองร้อยเมตรถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับแล้วก็ไปวัดดับภัยก็จะไปทางอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับส่วนใครจะไปวัดลอยเคราะห์ก็จะเดินจากท่าแพไปประมาณต่ออีกจากสี่ร้อยก็ประมาณหกร้อยเมตรประมาณอย่างเงี้ยไม่ไกลตรงเส้นเอ่อลอยเคราะห์ก็จะตัดกับกำแพงดินก็จะมีข้าวซอยอร่อยเป็นข้าวซอยยูนนานนะครับแล้วก็เดินขยับไปอีกนิดนึงก็จะเป็น สเต็ก อาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับ จะเป็นแนวแบบ ใต้ต้นไม้รกปกคลุมแต่ข้างในอบอุ่นมาก หมายถึงว่าใบไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ถ้าเกิดตรงสี่แยกอะสี่แยกกำแพงดินตรงถนนสะพานศรีดอนชัยจำง่ายๆทุกคน ตรงนั้นร้านของกินอร่อยมากและมีอาหารเยอะชานมไข่มุกอร่อยก็อยู่ตรงนั้นด้วยสิบเก้าบาทมีไข่มุกเรียบร้อยเลย ก็ไปหากันเอาเองนะครับ ตรงกำแพงดิน แล้วก็เข้าซอยยูนนาน ถ้าทะลุไปทาง ถนนนวรัตน์เขาเรียกสะพานนวรัตน์ก็จะไปนั่นก็เป็นข้าวซอยเสมอใจ อร่อยนั้นอร่อยจริงคนเยอะมากต้องไปไปไหว้พระที่วัดฟ้าห้ามก็ติดกันเลยก็จะเป็นข้าวซอยเสมอใจนะครับทุกคน นะครับก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยก็เห็นคนก็ทำลง YouTube กันไปพักที่ไหนลงเรามาแล้วเราก็ต้องถ่ายที่พักของเราบ้างสิถูกไหมครับทุกคน
นายนะคะ
นี่
พบว่ามีการล็อกอินพร้อมกับปิดบัญชีเข้ากับเว็บพนันออนไลน์
นะครับภาพสวยๆ โรงแรมเอสเทีย
แล้วก็มีรายการโอนเงิน
เราก็ต้อง เมื่อกี้สระว่ายน้ำเห็นแล้วสวยงามมากเชียงใหม่หน้านี้ฝนนะฮะฝนนะครับ
อยู่ระหว่างการสืบสวน
ฝนอยู่ยังฝนอยู่อีกไม่กี่เดือนก็จะหนาวจริงๆจะไปแดนเทวดาที่แม่แตงแต่ดูฝนฟ้าแล้วยังไม่เป็นใจนะครับก็คงจะไว้ทริปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าเอ่อคราวต่อไปเราไปจังหวัดอะไรกันไปกินอะไรกันเบาๆกรุบกริบเมื่อเช้าก็กินข้าวมันไก่กับข้าวซอยนะเย็นนี้จะพาไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะดีกว่านะครับเมื่อวานลืมถ่ายไปกินบุฟเฟ่เยอรมันขาหมูเยอรมันเสียดายมากเลยเดี๋ยวจะต้อง ถ่ายไปเรื่อยๆเก็บไปทุกคลิปฝากติดตามด้วยนะครับช่องนี้นะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับช่องกินเที่ยวนอนเล่นเมาส์มอยสบายๆครับ